จะได้ไหมเนาะอย่าเกินปองพวกนี้ก็ดี จะได้ไม่เปลืองนะ รู้ไหม มีหก เชื่อ เดี๋ยวส่งให้ผมก่อน อือหือ โอ้ย ต้องเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ไม่ออก ก็ล่ะ อืม โอ้โห เติมเงินมาเสียเวลาหน่อย อือ เดี๋ยวนะวะโอเค กดไปก่อนห้าครั้ง เอ้ย ส่ง ส่งกัน ป้าบไม่ออก อืม หนัก หนักเลยค่ะ หนักเลยค่ะ อือหือ เอ้ากดผิดโอ้ยตะกี้ โลกโลกโลก มาทำไมนั่น โอ้โห ไปสุดว่ะโซ อืม อือหือ เข้มจัด <gasps> ไม่ออกอีกแล้ว อือหือ โคตรเค็ม อ่า เท่าไหร่ เฮ้ยเราอีกคูร้อยคูปอง ห้าครั้ง โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ไม่ออกมันสกินไปเลยฟะเฮ้ย เท่ากับเหลืออีก แล้วมันจะมีคูปองอีกไหม เฮ้ย ไม่แจกคูปองให้ฉันอีกเหรอ อ่า จบกัน อ๋อนี่ไม่เฉพาะอย่าง สองพันสี่ เดี๋ยวนะ เอ๋ ห้าสิบครั้งในการันตี อืม
Creation of the world, listening to the wishes of the ages.